ข้าวฮางเนี่ยเป็นพี่ข้าวเม่าน้องข้าวสุกเป็นพี่น้องคนกลางค่ะ
ทุ่งนาเขียวขจีพื้นใหญ่แห่งนี้ล่ะค่ะ เป็นแหล่งปลูกข้าวพันธุ์ดีที่สามารถนำไปทำเป็นข้าวฮาง ที่ให้ทั้งรสชาติอร่อยละมุนลิ้น และคุณค่าทางโภชนาการ เรียกว่าเอาใจสาย healthy ที่รักสุขภาพสุดๆ ไปเลยล่ะค่ะ และต่อยอดสู่ข้าวเกรียบข้าวฮาง ที่ท้าทายวงการขนมกรุบกรอบยุคนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่หมีค่ะ จุเลรัตน์เชิดชิดนะคะ เป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มข้าวฮางบ้านสุขสำราญจังหวัดหนองบัวลำภูแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มผู้ปลูกข้าวก็คือว่ามีหน้าที่ปลูกข้าวหลังจากนั้นก็ปลูกผลไม้เพื่อไปแปรรูปด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนกลุ่มทำข้าวฮางเนี่ยก็จะเป็นคนแก่
คนแก่
กองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวจากกรมการข้าวเนี่ยมาแปรรูปข้าวจากข้าวฮางกาบ้าธรรมดาเนี่ยให้เป็นข้าวฮางกาบ้าพลัสซึ่งได้รางวัล Top Thai Rice นะคะเป็นประเภทข้าวโภชนาการสูง และล่าสุดเนี่ยเราได้เป็นสุดยอดข้าวอร่อยแห่งปี เวลาเราทำข้าวฮางเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากหลาย ๆ หน่วยงานเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือว่ากรมการข้าวค่ะเป็นกองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวเนี่ยเข้ามา support ในเรื่องอุปกรณ์ให้ทันสมัยและสะอาดขึ้น
เครื่องล้างและเพิ่มออกซิเจนที่เห็นอยู่นี้เป็นนวัตกรรมที่ช่วยรักษาคุณค่าสารกาบาในจมูกข้าว อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จะล้ำไปไหนกันคะเนี่ย
ฟืนเนี่ยนะคะจะเป็นฟืนที่เราเตรียมไว้สำหรับนึ่งข้าวเปลือกที่จะมาเป็นข้าวฮางค่ะ เพราะว่าการทำข้าวฮางเนี่ยต้องใช้เตานึ่ง การนึ่งด้วยฟืน มันจะมีความหอมความละมุนที่ต่างกัน
ข้าวฮางที่นี่ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะคะ แช่น้ำจนได้ที่แล้วยังต้องนำไปนึ่งด้วยฟืน เสร็จแล้วก็ขนไปผึ่งให้แห้งสัก 2-3 แดด ก่อนที่จะสีเบาๆให้เป็นข้าวฮางกาบ้าพลัสในแพ็กเกจสุญญากาศ เพื่อคุณภาพสุดๆไปเลยสำหรับผู้บริโภค และจากนั้นก็ก้าวสู่วงการ snack ด้วยข้าวเกรียบข้าวฮาง ที่สร้างความฮือฮาด้วยรสชาติอร่อยจากธรรมชาติ ที่สาย healthy ต้องไม่พลาดด้วยประการทั้งปวงจ้า
อันนี้คือเป็นโดมพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ให้ควบคุมอุณหภูมิแห้งอย่างมีคุณภาพ ลูกค้าก็จะชอบในรสชาตินะคะ เพราะว่าของเราจะไม่หวานมาก และที่สำคัญข้าวของเราเนี่ยมันจะเป็นข้าวที่น้ำตาล 0% มันจะไม่เปลี่ยนเป็นแป้งและน้ำตาลก็เลยจนเป็นขนมทางเลือกสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน กลุ่มคนสูงอายุที่ไม่ต้องการแป้งและน้ำตาลมาก เพราะว่าวัตถุดิบหลักของเราเนี่ยความหวานจะมาจากผลไม้ค่ะ ข้าวเกรียบข้าวฮางยอดทิพย์เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 รสค่ะ มีฟักทอง แครอท มีข้าวไรซ์เบอรี่มันม่วง มีข้าวโพด แล้วก็มีรสกล้วยค่ะ
อร่อยสุดๆไปเลยล่ะค่ะ หาซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
ข้าวเกรียบข้าวฮาง สั่งซื้อได้ที่ Facebook ข้าวฮางยอดทิพย์ Line 061 464 9326 ข้าวเกรียบข้าวฮางยอดทิพย์และข้าวฮางกาบาพลัส ข้าวดีมีนมคนกินแข็งแรง ข้าวคุณภาพของคนไทย และเป็นภูมิปัญญามรดกของคนไทย ขอบคุณค่ะ